สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมเดอะเฟรดดี้นั่นเองวันนี้ผมจะทำให้ Roblox ลื่นๆครับ ไปดูกันเลย ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ นี่ ก็เลื่อนไป ก็ไปหาความกว้างชั้นเล็กครับ แล้วก็ปรับปรับเป็นหกร้อยเก้าเลยครับ ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่อันนี้ หาแป๊บหนึ่งครับ อยู่ไหนวะ ขอเลื่อนดูดีๆก่อน นี่ไม่มี หาลูกกูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเจอแล้ว ปรับเป็นหกร้อยเก้าเลย นี่ เดี๋ยวผมจะเข้า Roblox ให้ดูเลย ภาพมันสวยแน่นอนเลยทุกคน เห็นไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รอให้มันโหลดเสร็จหมดก่อนนะ ผมจะเข้าให้ดูเลย ลื่นมันมันภาพสวยดีครับ นี่คือแมปที่มาใหม่มาใหม่ มาไม่นานเองแมเห็นหรือเปล่า มันลื่นแค่ไหนครับ มันทั้งไม่แหลกแล้วก็ไม่ลื่นด้วยครับ ไม่แหลกแล้วก็ไม่ลื่น แล้วเพื่อนพวกเองมันรออะไรตรงนี้เนี่ย งั้นเอาเป็น อันไหนดีวะ งั้นเอาเป็นพิซซ่าแฟสแบร์แล้วกัน เออคิดไม่ออกเข้าไปนี้แล้วกัน ไม่เอาอะ เปลี่ยนใจแล้วผมไม่เอา คิดไม่ออกว่า คิดไม่ออก เออเข้าไปก็เข้าไปว่ะ เออมันเข้าไป มันดีมากเลยเนี่ย มันดีมากเลย ปรับแบบนี้มันดีมากทั้งลื่น แล้วก็ไม่แลกด้วย แล้วก็ภาพสวยด้วย อืม รอสักครู่ครับ ใครที่ไม่ถนัดก็อย่า ใครที่ไม่ถนัดก็ ปรับให้มันไม่แหลกก็ได้นะครับ ก็คือไป ที่ผมทำให้ดูเลย รอให้ เดี๋ยวผมจะตัดไป เออ ไม่ต้องตัดแล้วมั้ง ขอดูก่อน เป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอ เป็นอย่างอื่นไม่ได้ แต่ตังผมก็ไม่มี ตังมีแค่สองร้อย สองร้อยห้า ผมไม่มีอะไรจะซื้อได้แล้ว อีแค่ตุ๊กตาผมยังซื้อยังไม่ได้เลยแค่ เอาเออ เออเอาเอาว่าไม่มีตังค์อ่ะเออ เล่นดิ เอาเกิดอะไรขึ้นเอา นี่คืออะไร ร่วงกายแล้วไปเลย กดผิดกดผิด เป็นใครดี เป็นเออ วิลเลียมแล้วกันนะ โอ้หน้ากูยังเป็นเหมือนเดิมเลย โอ้หน้ากูยังเป็นเหมือนเดิมเลยบ้าเปล่า สวัสดีชิก้า ทำอย่างอื่นเป็นไหมเนี่ยนอกจากยืนเฉยๆ เฮ้ยมอนตี้มอนตี้เหี้ยอะไรวะเป็นแบบนี้มอนตี้เหี้ย ก็สำหรับคลิปนี้พอดีนะครับบายเอ้ยมอนตี้นี่มอนตี้ที่ร่างแขนขาดแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้พอดีครับบาย